สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสามินี ภัสรพรชัยค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเจ็ดค่ะ วันนี้หนูจะมาพาทุกคนไปรีวิวหอศิลป์กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังเดินไปหอศิลป์ด้วยกันนะคะ ซึ่งเราอยู่กันที่หน้าหอศิลป์แล้วนะคะ เรามาเดินเข้าไปดูหอศิลป์กันค่ะ ซึ่งตอนที่เราเข้าไปบรรยากาศข้างในคนเยอะมากค่ะ น่าจะมีงานมาจัดด้วยค่ะ ถึงคนเยอะ นี่ค่ะ คือไม่รู้จะไปตรงไหนก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแอค คือแอคทำไมงง อันนี้ก็จะเป็นความรู้นะคะ ก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดหอศิลป์นะคะ อันนี้นะคะ พอเราขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นร้านขายเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าร้านขายพวกรูปภาพอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ สามารถเลือกซื้อได้เลย
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้
พอขึ้นมาชั้นนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นพวกงานศิลปะเต็มไปหมดเลยค่ะ สามารถเดินชมได้ตามสบายใจเลย
เสียงของ
แล้วเราก็จะเดินเข้าไปชมนิทรรศการกันนะคะ และในแต่ละช่วงนิทรรศการก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตามฤดูกาลนั่นเอง ซึ่งบรรยากาศข้างในนะคะ มันฮีลใจมากๆเลยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าเราสบายใจมากค่ะ ในแต่ละงานของผลงานที่ศิลปินเอามาวางนะคะ ช่วยบรรยายความรู้สึกออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ใครที่ว่างๆก็มาหอศิลป์กันได้นะคะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่แบบไปแล้วรู้สึกสบายใจและโล่งหัวมากๆเลยค่ะ เหมือนเราได้ไปพักผ่อนและดูงานศิลปะอะไรต่างๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมของนิทรรศการนี้ค่ะ ก็คือการเขียนความรู้สึกลงไปในกระดาษนะคะ แล้วก็เอากระดาษนั้นใส่โหลค่ะ อันนี้หนูกับเพื่อนก็เขียนกันเพลินเลย หนูไม่รู้จะเขียนอะไร หนูก็เลยเขียน ว้าว
ไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด
นิทรรศการนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบวิดีโอหรือรูปภาพ แล้วก็เป็นงานที่ประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยค่ะ ก็คือเราได้ดูหลายแบบเลย อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในงานนิทรรศการของงานนี้นะคะ ก็คือห้องข้างในนะคะ ก็จะมีงานศิลปะวางเอาไว้นะคะ ซึ่งงานศิลปะอันนี้สวยมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันนะคะ มันสวยมากจริงๆค่ะ
ได้นึกถึงเวลานี้ แค่เว
อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศของข้างล่างค่ะ ซึ่งในวันที่เราไปนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ รู้สึกคนเยอะมาก เรากับเพื่อนแอบแวะซื้อของแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นใบ cover เป็นถักไหมพรมนะคะ ทางร้านนี้เป็นงาน handmade หมดเลย น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน แค่ยี่สิบบาทเองอยากชวนทุกคนมาซื้อ อันนี้ก็แวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อยากจะบอกว่าเมื่อยมาก ก็เลยแวะมาพักแป๊บหนึ่งในห้องน้ำ อันนี้นะคะก็จะเป็นงานภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายธรรมชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่หนูชอบมากๆค่ะ หนูรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลยแต่ละรูปเปิดประสบการณ์มากๆเลยค่ะ น้อยมากค่ะ หลังจากนั้นทางหอศิลป์ไม่ให้ถ่ายวิดีโอแล้วค่ะ เพราะนิทรรศการข้างบนเขาไม่อนุญาตให้ถ่าย น้อยมาก เราเลยเอารูปภาพมาฝากนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวหอศิลป์ของเราเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ